พูดถึงความสามารถนี่ผมยังลุ้นนะว่ารัฐบาลเนี่ยจะไปดูงบตรงไหนในงบลงทุนเนี่ยที่จะดึงออกมาได้ประมาณสักสองแสนล้านโอเคทีนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงเศรษฐกิจมหภาคเนี่ย จี ดี พี เนี่ยมันจะต้องมีกลไกมันมันมีมันมันมีตัวชี้วัดตัวหลายๆตัวในการที่ชี้วัดเรื่อง จี ดี พี ทีนี้เนี่ยการลงทุนภาครัฐน่ะซึ่งอยู่ในงบประมาณครับ
อ่า
มันเป็นมันเป็นเครื่องยนต์กระตุ้นเศรษฐกิจ
อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่พอคุณยกพอคุณดึงงบตรงนี้ออกมาไอ้งบไอ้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 เครื่องยนต์ตัวนี้มันก็จะไม่ทำงาน
ครับ
นะครับพอคุณดึงมาเสร็จแล้วคุณบอกว่าคุณเอาไปลงกับดิจิตอลวอลเล็ตและดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันจะไปสร้าง จี ดี พี ขึ้นมาแล้วได้ประมาณสักสองประมาณสัก สองจุดห้า สองจุดสอง ประมาณสัก สองจุดห้า หรือ สาม สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถูกไหมครับคำถามคือว่าเวลาเราคำนวณตรงเนี้ย เวลาเขาคำนวณตรงเนี้ยคุณได้หักจากไอ้ไอ้ จี ดี พี ที่มันหายไปจากไอ้ตัว G ในการลงทุนภาครัฐหรือเปล่านี่นี่เรื่องที่หนึ่งนะอันที่สองเนี่ยเวลาคุณประเมินว่าไอ้โครงการเนี่ยใส่ลงไปอ่ะแล้วคุณหมุนขึ้นมา สองจุดห้า เท่าหรือ สองจุดเจ็ด เท่าเขาบอกว่าอย่างน้อยคาดหวังอย่างอย่างต่ำอ่ะคุณเผ่าภูมิบอกว่าประมาณ สองจุดเจ็ด ถูกไหมพอ สองจุดเจ็ด เท่าขึ้นมา ในโครงการชิมไอ้โครงการคนละครึ่งตอนเป๋าตังค์อ่ะมันได้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด คำถามผมก็คือว่าตัวชี้วัดอ่ะ ของพรรคเพื่อไทยที่จะมาเคลมว่า จี ดี พี จะเข้าถึงจุดนั้นเนี่ยมันวัดกันยังไงคือนอกจากจะสรุปรวบยอดไปว่าคาดว่าจะได้เท่านี้แต่ว่าเวลาคำนวณสมการ
คือเพราะถ้ามันหักลบกับการใช้จ่ายภาครัฐที่เป็นเครื่องยนต์สำคัญพอมันดับไปแล้วแล้วมาสตาร์ทเครื่องยนต์การครัวเรือนให้มันมากขึ้นเนี่ย
ครับ
คุณสมบัติกำลังตั้งคำถามว่าเผลอๆมันอาจจะพอๆกันก็ได้หรืออาจจะประสิทธิภาพต่ำกว่าไหม
มันอาจจะ ไม่ไม่มันอาจจะไม่ถึงเพราะว่าฉีดลงไปมันน่าจะดีกว่ามันน่าจะดีกว่าเพราะมันฉีดลงข้างล่างอันนี้โดยหลักการมันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าการเคลมว่ามันจะขึ้นมาที่จี
เท่าไหร่
ดี พี สองจุดห้า สองจุดสองจุดห้า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นมันเป็นการประเมินที่โอเวอร์ไหมแถมกับเรื่องกรณีที่บอกว่าจะไปจัดสรรงบประมาณภาษีเพิ่มเติมได้คาดว่าจะได้จะได้จัดเก็บ
เท่านั้นเท่านี้อ่ะ
เศรษฐกิจกำลังดีขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็คาดหวังว่าจะได้เก็บเก็บรายได้กลับขึ้นมา
ครับ
ตรงนี้ต้องระวังนะครับสมมุติว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยรัฐเวลาจัดเก็บงบประมาณจัดการเก็บภาษีเนี่ยนะครับมันจะมีสองลักษณะลักษณะที่หนึ่งก็คือเกิดจากการที่ขนาดขนาดของเศรษฐกิจมันโตขึ้นพอขนาดเศรษฐกิจโตขึ้นปุ๊บเนี่ยภาษีเนี่ยมันจะถูกเก็บเข้ามาที่กรมสรรพากรโดยโดยเฉพาะกับอีกวิธีการหนึ่งก็คือว่ารัฐกำหนดก็เป้าหมายในการจัดเก็บภาษีหมายว่าเศรษฐกิจต้องยังไงฉันไม่รู้แหละแต่
แต่มีเป้า
แต่มีเป้าตั้งแต่ละปีเราจะเห็นหรือว่ากรมสรรพากรเวลาเขาไปเคาะเคยได้ยินข่าวเรื่องแบบนี้ไหมที่เขาจะไปตามบริษัทห้างร้านต่างๆแล้วก็หรือแม้แต่ร้านค้า ร้านขายอาหารอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยซึ่งจะมีสรรพากรเดินเข้าไปเอ๊ะเนี่ยเพราะว่าเขาทำเป้า
ครับ
การทำเป้าแบบนี้เนี่ยมันมันมันจะทำให้เกิดอะไรครับมันจะทำให้เกิดว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจมันไม่ได้โตขึ้นจนรัฐบาลเนี่ยสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่เกิดจากการกำหนดเป้าหมายว่าจะต้องไปเอางบกลับมาให้ได้นะครับเอาให้ได้สองแสนล้านสมมตินะแต่สองแสนล้านทีนี้เนี่ยการการไปดึงเงินออกจากระบบ เก็บภาษีมากนี่ไม่ใช่ว่าดีนะครับการเก็บภาษีมากเนี่ยมันจะทำให้เงินฝืดเนี่ยระบบเนี่ยมันฝืดอีกทั้งทั้งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าไอโครงการเนี่ยมันสถานการณ์มันเงินฝืดแต่ถ้าคุณไปดูดเงินแบบนี้ออกมานะสมมติไม่ต้องข้อสังเกตนะ ว่าถ้ามันเกิดสถานการณ์แบบนั้นแล้วเป็นการตั้งเป้าผมบอกไว้ก่อนนะมันจะเป็นการที่ประหลาดมากเลยเพราะว่า คุณทำโครงการเนี่ยเพื่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันโฟล์นะครับแต่ว่าคุณไปดูดเม็ดเงินออกจากระบบมันจะขัดแย้งย้อนแย้งกันเองไปหมด และโครงการเนี่ยมันเต็มไปด้วยแนวคิดที่ย้อนแย้งกันอย่างมากเรื่องระบบภาษีเรื่องร้านค้าเรื่องอะไรทั้งหลาย
แต่วันนี้เอาก่อนคือ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเงินดิจิตอลว่าวันนี้มันเป็นการที่เราเขาเรียกลดความเหลื่อมล้ำกระตุ้นเศรษฐเศรษฐกิจที่กำลังมันซึมอะให้มันกระให้มันกระตุ้นขึ้นมาเหมือนช็อกหัวใจขึ้นมา
คุณคุณสมบัติทำงาน เอ็น จี โอ สัมผัสกับผู้คนมากมายในต่างจังหวัดเนี่ยนะเอ่อคือคือคุณเผ่าภูมิเคยอธิบายแบบนี้ว่าตอนที่เขาร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลหมายถึงพยายามจะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยถ้าจะ ห้าพัน เนี่ยเขาไม่ทำเพราะเขารู้สึกว่า ห้าพัน เนี่ยมันได้แค่จับจ่ายใช้สอยซื้อของอุปโภคบริโภคแต่ หนึ่งหมื่น เนี่ยเขาต้องการคาดหวังมากกว่าการซื้อของด้วยซ้ำเนี่ยก็คือการลงทุนอย่างที่คุณพร้อมพงศ์บอก
คือคือถ้าคือคือถ้าเล็กน้อยเนี่ยมันหยอดน้ำข้าวต้มมัน
โอกาส ใช่ แล้วมันก็หมดไปไม่หมุน
มันหมดไปลงทุนไม่ได้เลยสมมติว่า
ททีนี้ถ้าถ้ามันมาเป็นก้อนแบบนี้หนึ่งหมื่นสมมติบ้านหนึ่งมีห้าหมื่นห้าคนเนี่ยโอ้มันสามารถเอาไปซื้อของที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนให้เบ็ดตกปลา
ใช่ให้เครื่องมือหาปลาเครื่องมือทำกิน
ไม่ใช่ให้ปลาอย่างเดียวอันนี้มองความเป็นไปได้ไหม
จริงเป็นเรื่องดี
ครับ
จริงๆผมผมพูดเลยพี่ว่าผมผมผมเชียร์นะ
ครับ
ขอให้โครงการนี้สำเร็จเพียงแต่ว่าเรามีคำถามทางเทคนิคผมยกตัวอย่างเช่น
ดีมากเลยขอบคุณมาก
ผม ผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณจะซื้อเครื่องจักรทางการเกษตรนะครับทีนี้ราคาเครื่องจักรนั้นมันราคา สามหมื่นห้าพัน แต่คุณมีโควต้าอยู่หมื่นหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้ฟังว่าทางพรรคเพื่อไทยอธิบายยังไงในทางเทคนิคเพราะว่า แม้ว่าจะบอกว่าเนี่ยสามารถเอาไปซื้ออุปกรณ์ในการลงทุนเพื่อไปเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตผมไม่ได้ขัดนะ
ครับ
ผมแค่ปัญหาทางเทคนิคเท่านั้นเอง <laughs> ผู้แทนทางชาวบ้านเอาก็จะซื้อของเครื่องจักรในราคา สามหมื่นห้าพัน ผมต้องรวมสี่คนไหมในบ้านไหม นะครับที่จะรวมสิทธิ์ให้ได้สี่คน
เพื่อไปที่ร้าน
เพื่อไปที่ร้านแล้วก็บอกบอกว่าเนี่ยเราขอแชร์กันนะสามคนไอ้สามคนแรกที่สามหมื่นนะไอ้คนสุดท้ายห้าพันนะครับอันนี้ได้ไหมอีกเรื่องที่หนึ่งสองสมมุติว่ามันมันแล้วมันมีความสัมพันธ์ไหมของคนในบ้านสมมุติว่าผมผมกับผมเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนั้นคนนี้เราต้องการไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันจะเข้าแก๊ปของการที่รัฐเนี่ยยอมยอมให้ซื้อแต่ว่าราคามันแพงกว่า หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นอ่า
ผมสามารถจับคู่รวมกลุ่มกันได้ไหมว่าจะไปซื้อสมมติผมบอกว่าผมต้องการไปซื้อรถยนต์สักคันหนึ่งสมมตินะขอโทษทีนะไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าราคาแพงหน่อยอ่าสักประมาณสักสักแสนห้าสองแสนอย่างเงี้ยแล้วผมไปรวบรวมคนมาได้ให้สักยี่สิบสามสิบคนแล้วก็ใช้สิทธิ์ตรงนั้นไปซื้อกันได้ไหมอันนี้เป็นมันเป็นคำถามทางเทคนิคนะครับ
ครับ
และที่สำคัญที่สุด ผมอยากจะถามทางพรรคเพื่อไทยว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มองเห็นจุดอ่อนของเรื่องนี้ไหม อย่างเช่นโครงการที่ผ่านมาของรัฐบาลที่แล้วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเอาแต้มหรือเอาคะแนนนั้นเนี่ยไปซื้อขายกันในตลาดมืด
ครับ
นะครับอย่างเช่นมูลค่าของสิ่งมันมันมีคนรับรับแลกเลยนะฮะรับแลกเงินเลยเงินสดพอพอไอเดียที่เขาบอกกำหนดพื้นที่ในการใช้เงินแล้วก็มีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะมันจะทำให้การใช้เงินอ่ะมันยากโอกาสมันยากนะครับก็กลับเดินทางกลับบ้านไปไกลภูมิลำเนาเราไปซื้อนะครับ มันจะบีบบังคับให้ไอ้ตลาดมืดในการซื้อแลกแลกเปลี่ยนเงินอ่ะอย่างพวกร้านขายโชห่วยอะไรพวกนี้นะมันจะกลายเป็นแลกร้านแลกเงินเลยนะครับอ่ะจ่ายหมื่นหนึ่งเอาคืนมาเจ็ดเจ็ดพันอย่างเงี้ย
อ่า เอาเงินสดไป
จะเอาเงินสดไปหรือไปซื้อของเนี่ยไม่ไม่ได้ซื้อของจริงๆนะครับแต่ว่าไปเสร็จแล้วก็ขอเงินเลยอันนี้ขอคืนมาห้าร้อยนะอะไรเงี้ยยอมจ่ายไปแล้วเจ็ดร้อยเอาคะแนนไปเจ็ดร้อยเอากลับเอาเงินสดกันมาห้าร้อยมันจะทอนกันอย่างนี้และคาดว่าจะเกิดในในรัฐบาลที่แล้วเกิดอย่างนี้เต็มไปหมดเลยในโครงการต่างๆที่เป็นลักษณะของ
เออ
wallet เต็มไปหมดคำถามคือ เพื่อไทยเนี่ย
ป้องกันยังไง
ใช่ได้พูดถึงปัญหาที่มันเป็น pain point